หวัดดีเจ้าแม่แก้ว เจ้า อันวันนี้จะมาขอสัมภาษณ์แม่แก้วนะเจ้า จากผลลัพธ์ของจีสปีดกับจี3นะเจ้า แม่แก้วใจ๊อาหารพืชสองตั๋วนี้กับผักอะหยังเจ้า
บรอกโคลีเจ้า
บรอกโคลี เจ้า อย่างเดียวก่อเจ้า ใจ๊กับ
บรอกโคลีอย่างเดียว
อ๋อ ใจ๊บรอกโคลีอย่างเดียวเลยเนาะ ผลลัพธ์เป๋นจาใดพ่องเจ้าแม่
ดีมากเลย
เจ้า
แม่แก้วฉีด ตอนแรกก็บ่ค่อยกล้าทดลองเนาะ
เจ้า
แก้วลองทดลองก่อยโบโดนึ่งอยู่
เจ้า
ทดลองได้ 7 วันมาพอ มันให้สังเกต
เจ้า
สังเกตตอนตี้ว่าดอกมัน ต้นมันใหญ่
ต้นใหญ่แข็งแรงเนาะ
ต้นใหญ่แข็งแรง มันต้นมันแบบแข็ง มันแน่น มันหนัก
อ๋อ เจ้า
ดอกใหญ่
เจ้า น้ำหนักดี
น้ำหนักดีแน่น
พอดอกมันออกมาแล้วผลลัพธ์น่าชื่นชมมากเลยก่อ
ดีมากๆ แล้วก็ตอนตี้เป๋นก้าเพาะชำอยู่ ตอนแรกแม่แก้วก็ว่ามันแคะมันแก่นเนาะ
เจ้า
ลองยาตี้เหลือในโบโดนะ ลองไปพ่น ก็ดูดีนัก
เจ้า
น่าพอใจ พอใจ พอใจ
เจ้า
แต่ของนี่แม่แก้วยอมรับว่าราคามันแพงไปหน่อยแล้วมันก็ดี
เจ้า
ดี
เจ้า เดี๋ยววันนี้มีโอกาสได้มาแนะนำ เดี๋ยวจะได้ฮู้ว่าราคาตี้เป๋นราคาสมาชิกจริงๆ นะเจ้า ราคามันถูกลงมาก ตี้ชุดเล็กตี้แม่แก้วเอาไปใจ๊นะคะ อาจจะดูราคาสูง แต่พอถ้าซื้อเป๋นชุดใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ราคาจะถูกมากๆ คุ้มมากๆ เลยเจ้า ยืนยันว่าจะใจ๊ต่อเนาะเจ้าเนาะ
เจ้า พอใจเจ้า พอใจตี้ว่าผลงานมันดูดี
เจ้า เฮาก็จะได้ขายได้ราคาเนาะเจ้าเนาะ
เจ้า
เจ้า ขอบคุณเจ้าแม่หวัดดีเจ้า
เจ้า เจ้า
ตัวนี้นี่นะ โอเค สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
เจ้า น้องเก๋ พื้นที่นี้สันทรายเนาะเจ้า
สันทรายเจ้า
เจ้า น้องเก๋
สันแฝก
สันทรายแม่แฝกเจ้า น้องเก๋ทำสวนอะหยังก่อเจ้า
ปลูกผักละกับบ่ากล้วยก๋าเจ้า
เจ้า น้องเก๋ได้ซื้อ G3 กับ G สปีดไปใจ๊ แล้วเป๋นจาใดพ่องเจ้า
ใจ๊ครั้งแรกทำหื้อมีผลแตกต่างตรงตี้ว่า จากตี้ว่าผักละเฮามันบ่แตกยอด มันก็ทำหื้อผักละเฮาแตกยอดอ่อนๆ ยอดน้อยๆ ออกมา
เจ้า
จากตี้ว่าบ่เกย มันแล้งเนาะ ช่วงนี้มันแล้ง
เจ้า
เฮาก็ต้องเอาอัดสารตัวนี้เข้าไปอะค่ะ ทำหื้อมีข้อแตกต่างจากตี้ว่ามันบ่แตกเลย ก็ทำหื้อมียอดอ่อนๆ น้อยๆ ออกน้อยกำน้อยอะค่ะ ค่อยๆ แตกออกมา แล้วก็อย่างเช่นต้นหมากกล้วยก๋า จากตี้ว่าต้นหมากกล้วยก๋าเฮาดอกแล้วก็หล่นไปแห้งไป บ่ทำหื้อมีหน่วย ก็ทำหื้อมีหน่วยได้เจ้า
อ๋อ เจ้า หมายถึงว่าดอก พอดอกสมบูรณ์นะเจ้าเนาะ ดอกสมบูรณ์มันก็ติดผล
เจ้า ทำหื้อดอกสมบูรณ์ขึ้น มีหน่วยหื้อเฮาได้หันเจ้า
อ๋อ เจ้า ขนาดใจ๊ไปครั้งเดียวเนาะ
ครั้งเดียวค่ะ
เจ้า ยังได้ผลลัพธ์ขนาดนี้ เจ้า ขอบคุณนะเจ้า
ถ้าอย่างอี้ต้องใจ๊ต่อนะเจ้า
เจ้า ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า